สวัสดีค่ะ มาพบกับการรายงานข่าวของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2568 มีเนื้อหาสาระข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
วันที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 6:30 น.นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2568 ณ สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 18 นาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2568 ณ สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 9:30 น.นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ครั้งที่ 5/2568 ผ่านระบบซูมมิทติ้ง ณ ห้องประชุมศูนย์อำนวยการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังเก่า โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในการประชุม วันที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 9:30 น.นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวรรณ รัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงด้านแรงงานที่มีผลกระทบต่อการค้าในเวทีโลก ผ่านระบบซูมมิทติ้ง ณ ห้องสุรศักดิ์ 23 ชั้น 11 โรงแรมอิสติน แกรนด์สาทร กรุงเทพมหานคร โดยมีนายสุรสิทธิ์ ศรีแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิด วันที่ 5 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวกาญจนา คงศักดิ์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน และนางสาวปิยณัฐ อินทวงศ์ เจ้าหน้าที่ธุรการ เข้าร่วมโครงการสัมมนาทางวิชาการประชาคมท้องถิ่นจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องบงกชรัตน์ โรงแรมทวินโลตัส อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาววารินทร์ ชินวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน วันที่ 5 และ 6 มิถุนายน 2568 นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนพัฒนาจังหวัด พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 ณ ห้องชุมภูพล โรงแรมเมืองลิกอ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวจิราภรณ์ อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน วันที่ 6 มิถุนายน 2568 เวลา 15 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แยกเบญจมะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ สี่แยกเบญจมะ ตำบลโพธิ์เสด็จ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายเอกชัย สุนทร ปลัดจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน
การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างในงานประมงทะเล เพื่อให้ลูกจ้างไปทำหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าว โดยมีแรงงานเข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 17 คน แบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา 13 คน สัญชาติกัมพูชา 3 คน และสัญชาติลาว 1 คน ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวน 4 ราย เป็นเงินทั้งสิ้น 290,640 บาท จัดเป็นเงินค่าจ้าง 23,140 บาท ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า 35,000 บาท ค่าชดเชยการเลิกจ้าง 227,500 บาท และเงินประกันการทำงานเป็นเงิน 5,000 บาท ช่วงนี้มีการระบาดของโควิด -19 พี่น้องผู้ใช้แรงงานอย่าลืมสวมใส่แมสเพื่อป้องกันการระบาดของโควิดกันนะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ